ครับผมพี่ต้นรายการตามรอยพระพิญญาครับวันนี้ ผมมาร่วมงาน กฐินสามัคคีครับที่วัดถ้ำหม่องกะลา ซึ่งอยู่ตำบลลิ่นถิ่นอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีและวันนี้ผมก็มายืนอยู่กับก๋วยเตี๋ยวเลยเจ้าของก๋วยเตี๋ยวนายเท้าพี่หนุ่มครับวันนี้พี่หนุ่มมาทำบุญรู้สึกยังไงบ้างฮะ
โอ้โหก็ปลื้มปิตินะคนเยอะมากที่ว่ามาปีนี้แล้วก็ถึง อากาศไม่อำนวยแต่ตอนเช้านี่ดีแล้วผู้คนเยอะมากครับวันนี้มา
คนหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆเลยนะอากาศเย็นสบายเลยนะแล้วอีกสักพักหนึ่งจะมีพิธีในเรื่องการของการทอดกฐิน
ได้ได้ ฮะ ใช่ใช่
นะครับสาธุชนเศรษฐีใจบุญแต่ละท่านก็ทยอยกันมานะพี่นะ
อืม
วันนี้รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจเลยนะพี่นะมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมเปิดร้านอยู่ที่สุพรรณด้วยนี่
อืม เปิดมีทั้งในตัวเมืองสุพรรณแล้วก็วัดประตูสารแล้วก็ปั๊มบางจากโพพยาสะพานอาชาสีหมอกสุพรรณ
อืม
แล้วก็อีกสาขาน้องใหม่เลยคือด่านช้าง
โอ
อ่าอยู่กับนายกท่านนายกบุญชูจันทร์สุวรรณกำนันบอย
้ อืม
จันทร์สุวรรณที่ที่อยู่คือ
อ๋อ ก็ฝากนะครับอืม
ก็ฝากไว้ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้ทุกสาขานะครับรสชาติเดียวกันหมด
ชื่อร้าน
ก๋วยเตี๋ยวในเท้าเมืองสุพรรณบุรีครับ
ครับท่านผู้ชมครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศ ภายในโรงทานที่ประชาชนนะครับและเศรษฐีใจบุญทุกท่านนำอาหารมาเลี้ยงทานในครั้งนี้ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกปลาบปลื้มยินดีที่มันได้ร่วมบุญวัดถ้ำมองกลา ครับ
วันนี้หมดแล้ว
หมดแล้วครับสองหม้อกระเพาะปลา
แล้วมีร้านอยู่ไหน
ร้านผมชื่อร้านเจ๊ปุ๊อาหารป่าอยู่หน้าวัดปางกสี ก่อนถึงตลาดทองภูมิประมาณสิบสองกิโลครับผมโทรศูนย์ เก้า สอง หก เจ็ด แปด หก สาม เก้า ห้าเมนูแนะนำหลากหลายครับผม
ผู้มีศรัทธา คณะศิษย์วัดถ้ำมองลา ทุกทุกท่านนะครับ ลำดับต่อไปขอ เชิญทุกท่าน กราบบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะครับพร้อมกันเลยครับจะได้ เดี๋ยวเรากัน อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัต เทวมนุสานังพุทโธภะคะวา
ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
รัชนีวรรณ สัตวเลิศรัตน์
ถ้าภิกษุรูปใดไม่เห็นด้วย จงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นด้วยขอสาธุขึ้นพร้อมกันเถิด สาธุ
ที่ได้เดินทางมากันหรือลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับ ครอบครัวละหนึ่งองค์เท่านั้นของมีจำนวนจำกัดแต่ก็ยังมีวัตถุเล็กบางคนเล็กๆที่จะมอบให้กับพี่ๆน้องๆที่ไม่ได้พระองค์ใหญ่นะครับ นะครับยังมีมอบให้ ของของพระสีเหลืองนะครับหลังจากที่องค์ใหญ่ก็ยังมีพระห้อยติดตัวที่หลวงพ่อจะเมตตามอบให้กับลูกศิษย์ลูกหากันอีกไม่ต้องกลัวทุกคนได้นะครับไปถึงก็ไปไปนะครับตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็อัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นไว้บนหิ้งนะครับให้บ้านเกิดร่มเย็นเป็นสุขนะครับทุกวันพระนะครับถวายน้ำหยาดน้ำอย่าให้ขาดนะครับแล้วก็พวงดอกไม้พวงมาลัยอาหารแล้วแต่พี่เขาเลยมารับมาเลยจากมือพี่เขาเลยนะครับอย่าลืมนะอนุโมทนา นะ
เทวดาเทพพรหมจงฟัง ที่อยู่ในวัดนี้และที่มานอกหัวและหาง คนที่มาทำบุญในวันนี้ ให้กลับไปแล้วให้มีโชคมีลาภ ให้ถูกหวยรวยเบอร์กิจการธุรกิจการงานมั่นคงเจริญรุ่งเรือง และให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนตั้งแต่ลูกเด็กเล็กแดง ยันผู้เฒ่าผู้แก่ แล้วก็ให้มีดวงตาเห็นธรรมกันทุกคนเจริญพร